หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า หน่วยงานไหนจะต้องพัฒนาระบบปฏิบัติการทำงานใหม่และเป็นระบบการทำงานแบบไหนเรามาเรียนรู้กันใน อี พี นี้ครับ สวัสดีครับ รู้เรื่องคนเข้มข้นเรื่องงาน by ครูอ๊อฟครับ วันนี้เราจะมาชวนคิดชวนคุยกันครับ เพราะว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้าสู่ทิศทางที่กำลังจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าการเราก็อย่าเพิ่งตกกันไปนะครับ ทุกๆท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า หน่วยงานไหนที่จะต้องพัฒนาปรับปรุงกระบวนการทำงานไปในทิศทางใหม่กันบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยครับ มันก็ต้องปรับปรุงกระบวนการทำงานหรือว่าทิศทางการทำงานใหม่ทุกหน่วยงาน แต่ว่าหน่วยงานที่มีส่วนได้ส่วนเสียเบื้องต้นที่เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรในองค์กรก็คือฝ่ายทรัพยากรบุคคลหรือว่าเป็น เอช อาร์ นั่นเองนะครับ ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอช อาร์ เอ็ม หรือว่า เอช อาร์ ดี คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำในคลิปนี้ก็คือในหน่วยงานนี้เนี่ยที่เราจะต้องทำและพัฒนาปรับปรุงคุณภาพ ในการทำงานหลังวิกฤตนะครับ มีสามเรื่อง หลักๆก่อน ใช้คำว่าสามเรื่องหลักๆนะครับ แต่ว่าอาจจะมีหยิบย่อยมากไปกว่านั้นอีก แต่ว่าสิ่งที่จะต้องทำในเรื่องแรกนะครับ ก็คือ ทบทวนนโยบายทิศทางในการดำเนินงานใหม่ของหน่วยงานของตัวเอง ผมเข้าใจว่าในทุกๆปีเนี่ยพอถึงช่วงไตรมาสสุดท้ายของทุกๆสิ้นปีนะครับ อาจจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ หรือว่าธันวาคมของทุกๆปี หลายๆที่ก็จะมีการวาง strategy วาง target วาง objective วางระบบระเบียบในการทำงานเพื่อให้ล้อกับเป้าหมายขององค์กร ซึ่งหนึ่งในหน่วยงานนั้นก็เป็น ฝ่ายทรัพยากรบุคคล ดังนั้นเนี่ยหน่วยงานไหนที่ทำงานตาม strategy ของตัวเอง อาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนกันใหม่ เพราะว่าเราโดนวิกฤตนี้อยู่สองเดือนแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะเข้าเดือนพฤษภาคม ซึ่งก็ เข้าไตรมาสสองเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเข้ากลางปีเรียบร้อย แต่ว่า ภายใต้การทำงานแบบ work from home หรือว่าการทำงานภายใต้ความกดดันของวิกฤตโควิด ก็ทำให้หน่วยงานมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงานไป ดังนั้นในทุกส่วนงานที่ปรับเปลี่ยนกระบวนการทำงาน มันอาจจะเกิดขึ้น บนกระบวนการทำงานที่ เป็นระยะสั้น หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ฝ่ายทรัพยากรบุคคลในฐานะที่เป็นตัวแทนในการขับเคลื่อน Strategy และ Support Strategy ของทุกหน่วยงานจะต้องปรับกระบวนการทำงานใหม่โดยการที่ ไปคุยครับ ไปคุยกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ไปคุยกับผู้บริหาร ไปคุยกับทีม Management นะครับว่าทิศทางหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า หลังจากนี้ไปหลังจากกลางปีนี้ไป ทิศทางขององค์กรจะเดินไปในทางไหน ผมมั่นใจว่าตัวเลขของทุกๆองค์กรเปลี่ยนแน่นอน มีแผนตั้งรับยังไงแล้ว strategy ที่จะรองรับหลังวิกฤต โควิด สิบเก้า นี้แต่ละองค์กรมีบริบทอย่างไร นี่คือสิ่งแรกที่ ฝ่ายทรัพยากรบุคคลจะต้องไปทำความเข้าใจกับ target ใหม่ ไปทำความเข้าใจกับเป้าหมายใหม่จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กรกันระดับบริหารทุกคน เมื่อทำความเข้าใจเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อก่อนแต่ละทีมแต่ละหน่วยอาจจะมี job เค พี ไอ มี เค พี ไอ ที่ตัวเองต้องทำที่มากมาย อ่า ขาหนึ่งก็อาจจะมี สี่ห้า ตัว ตอนนี้เนี่ยสิ่งตรงนั้นเนี่ย ต้องมาทำความเข้าใจกับบริบทของทีมด้วยว่าเราจังจำเป็นจะต้องทำ เค พี ไอ ที่มากมายหรือว่าขาแต่ละขาที่มันมากมายเยอะๆ เหมือนในสถานการณ์ปกติเหมือนเดิมไหม ถ้ามันไม่มีความจำเป็น เรารวบ เรารวมไว้ก่อนได้ไหม ถ้าตอนนี้เนี่ย ทีม เอช อาร์ เองจะต้องตั้งทีมงานเพื่อทำงานเพื่อสนองนโยบายใหม่ สนองบริบทใหม่ สนอง target ใหม่ขององค์กร แล้ว target ใหม่ที่ได้รับมา ผมมั่นใจว่า ไม่ใช่เป็น target เดิมแน่นอน หรือถ้าจะเป็นเหมือนเดิมก็ ใกล้เคียงแบบเดิม แต่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างใน target นั้นๆแน่นอน ดังนั้นทีมงานที่จะต้องมาร่วมมือร่วมทำอะไรในสิ่งใหม่ๆ ในสถานการณ์ที่มันไม่ปกติ ให้ทำงานแบบปกติ มีความสำคัญมากเพื่อไม่ให้ใครห่วงหน้าพะวงหลัง สองครับ ในองค์กรใหญ่ๆนะครับ ในองค์กรที่ผมเป็นที่ปรึกษาหลายๆที่ เท่าที่ทราบ มีการทำงาน work from home เกือบทุกที่โดยเฉพาะในส่วนงานของออฟฟิศและในส่วนงานของทรัพยากรบุคคล ดังนั้นกระบวนการที่มันเป็น job ที่สร้างคุณค่าให้ในหน่วยงานของเรา ในแต่ละ job เราสามารถใช้ซอฟต์แวร์ เราสามารถใช้เทคโนโลยีต่างๆ ที่เข้ามาอำนวยความสะดวก ในกระบวนการทำงานและลดความสูญเปล่าในการทำงานในเรื่องของ Delivery on Time ได้มากขึ้นไหม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ในส่วนงานที่แสดง value ของหน่วยงานทรัพยากรบุคคล หลักๆก็คือเอาแค่ recruit retain แล้วก็ Develop ในกระบวนการ Recruit ครับ หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยในช่วงนี้มันไม่มีใครเข้ามาสมัครงานหรอกก็ไม่แน่เสมอไปครับเพราะว่ายังมีหน่วยงานบางหน่วยงานยังขาดบุคลากรในการทำงานฝ่ายทรัพยากรบุคคลในส่วนของ เอช ไอ เอ็ม เอช อาร์ ดี ก็ยังสรรหาคนเข้ามาทำงานในหน่วยงานนั้นๆอยู่นะครับ ดังนั้นในกระบวนการสรรหาหรือว่าในการรีครูทคนของเรา ยังจำเป็นจะต้องใช้ระบบแบบเดิมไหมคือยังจำเป็นจะต้องใช้ระบบในการที่ ส่งใบสมัครงานมาส่งเรซูเม่มานัดเจอตัวครั้งแรกสัมภาษณ์ครั้งแรกเสร็จเรียบร้อยเข้าตุกตาต้องใจกลับไปยังไม่ได้แจ้งผลนัดเจอตัวครั้งที่สองนัดสัมภาษณ์ครั้งที่สามเพื่อให้เจอระดับบริหาร สิ่งที่ได้อาจจะมีการคัดกรอง เข้มข้นมากขึ้นก็จริงแต่ว่าจะสัมภาษณ์ได้คนทำงานนั้นจริงๆเราเสียระยะทางระยะเวลาเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากนะกับในสถานการณ์ที่มันไม่ปกติบางคนผู้สมัครผู้สัมภาษณ์งานอาจจะไม่สะดวกในการมาสัมภาษณ์ในที่เดียวกันกับเราหรือบางทีอยู่ต่างจังหวัด หน่วยงานทรัพยากรบุคคลมีกระบวนการสัมภาษณ์งานหรือว่า recruit งานโดยใช้ เทคโนโลยีในการ recruit ได้ไหม สัมภาษณ์ที่บริษัทแต่ตัวผู้สมัครงานสามารถอยู่ที่ บ้านนะครับหรืออยู่ในถิ่นภูมิลำเนาของเขาก่อนที่เขา จะเดินทางมาหาเราได้ไหมแล้วถ้า ในกระบวนการสุดท้ายนะครับผู้บริหารเช็คแล้วคุยแล้วสัมภาษณ์งานแล้ว ถูกตาต้องใจจริงๆค่อยให้ผู้สมัครงานนั้นเข้ามาคือถ้าเราจะจ้างเขาจริงๆเราก็เชิญเขาเข้ามา sign contract แล้วก็คุยกฎระบบระเบียบ ตรงนั้นของเรา อันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับในเรื่องของการสมัครงานหรือว่าในกระบวนการ retain retain ก็คือ พอพนักงานคนนั้นเข้ามาสมัครงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการเริ่มงาน ในกระบวนการพัฒนาหรือว่าในกระบวนการ develop คนของหน่วยงานนะครับของฝ่ายทรัพยากรบุคคลมันจะมีหลักสูตรที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลมักจะทำเองอย่าง orientation ยกตัวอย่างนะครับแทนที่เราจะเอาเขามาทั้งหมดรวมกัน สี่สิบ คน ห้าสิบ คนมีพนักงานใหม่เข้ามาแล้วก็จัด orientation ครั้งเดียวซึ่งมันก็จะไม่ตอบโจทย์นโยบายกับที่ทางรัฐบาลแจ้งในเรื่องของไม่ให้มีการชุมนุมกัน ต้องมี physical social distancing ขึ้นมาต้องเว้นระยะห่างซึ่งมันก็อาจจะ เป็นการที่เราสร้างสุ่มเสี่ยงกับการแพร่เชื้อเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีการชุมนุมคนมาก เราสามารถทำ คู่มือในการทำ orientation แบบคลิปวิดีโอได้ไหม สามารถส่งคลิปส่งลิงก์ให้พนักงานคนนั้นได้เรียนรู้อยู่ก่อนที่จะเริ่มทำงานและสามารถมีแชทบอทนะครับเพื่อตอบโต้คุยสอบถามในความไม่เข้าใจก่อนได้ไหม อันเนี้ยผมว่า มันน่าจะทำได้นะดีกว่า มาเจอกันแล้วในสถานการณ์ที่ยังไม่เป็นปกติเนี่ย เราก็จะสุ่มเสี่ยงนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงขึ้นมาได้ อันนี้คือยกตัวอย่าง สามครับ ในกระบวนการเรียนรู้พวกนี้เนี่ยหน่วยงานของ เอช อาร์ เองก็อาจจะไม่ได้ทำ เองทั้งหมด นะครับเรามีหน้าที่ support เพื่อให้ทีมแต่ละทีมทำงานเดินหน้าไปได้ สิ่งจำเป็นที่ต้องทำหลังจากนี้ในหน่วยงานของเราคุยบริบทองค์กรเสร็จเรียบร้อยตั้งทีมเฉพาะกิจ เคลียร์พื้นที่การทำงานเคลียร์ job การทำงานของแต่ละคนปรับรูปแบบกระบวนการทำงานโดย ลด paper ลดอะไรที่มันเป็นเอกสาร ให้มากขึ้นแล้วมาเพิ่มอะไรที่มันเป็นซอฟต์แวร์เป็นโซเชียลอินเทอร์เน็ต ให้มันเยอะขึ้นเพื่อสะดวกในการทำงานที่สั้น รวดเร็วฉับไว ลดการสูญเสียในเรื่องของเวลาของกระบวนการทำงานแม้กระทั่ง man machine material หรือว่า ต่างๆได้ลดลงประสิทธิภาพการทำงานก็จะเพิ่มขึ้น เพราะ ผมมองว่าสองเดือนที่ผ่านมา ทุกๆคนเริ่มปรับกระบวนการทำงานเริ่มปรับวิถีชีวิตในการทำงาน มากขึ้น สามครับสิ่งที่ เอช อาร์ จะต้องทำก็คือเตรียมจ่ายแจกแจกแจงแล้วก็ฝึกสอบ skill ต่างๆที่เกี่ยวกับรูปแบบการทำงานใหม่นะครับที่เราจะเน้นการลดอุปกรณ์ในเรื่องของการใช้กระดาษการใช้ paper และก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานโดยการเตรียมพื้นฐานทักษะการทำงานของหัวหน้างานในแต่ละระดับในแต่ละหน่วยงานก่อนที่เราจะเตรียมทักษะของหัวหน้างานในแต่ละระดับเราจะต้องเตรียมทักษะพวกนี้ ให้ทีมทรัพยากรบุคคลหรือว่าทีม เอช อาร์ ของเราให้แม่นเสียก่อนพอเราแม่นแล้วเราก็เอาระบบกระบวนการที่เตรียมทักษะหัวหน้างาน ไปจ่ายแจกเหตุผลทำไมต้องจ่ายแจกเพราะว่าเมื่อเรารับนโยบายจากข้างบนมาเสร็จเรียบร้อยแต่ละหน่วยงานจะต้องมีการปรับรูปแบบกระบวนการทำงานตาม target ของข้างบนด้วยเช่นกันไม่ใช่เฉพาะในส่วนของ เอช อาร์ อย่างเดียว ดังนั้นทักษะที่จำเป็นที่จะต้องทำนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อพนักงาน orientation เสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อรู้บริบทภาพรวมขององค์กรวัฒนธรรมองค์กรเป็นมายังไงค้าขายอะไรใครเป็นลูกค้า ทีม Organization เป็นยังไงเสร็จเรียบร้อยเขาจะต้องแยกไปตามส่วนงานของตัวเองถูกต้องไหมไป Production ไป Maintenance ไป Purchase ไป Financial ไป Marketing ก็แล้วแต่ที่เขาสมัครงานเข้ามา ในแต่ละ หน่วยงานครับที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับพนักงานคนนั้นก็ต้องรับลูกต่อรับลูกต่อยังไงเขาก็ต้องไปเรียนรู้นะครับการเป็นพนักงานใหม่ในส่วนงานที่เขาสมัครงานกันมาวิธีการเดิมๆนะครับจากเมื่อก่อนเราอาจจะโยนคู่มือนะครับเราหัวหน้างานมักจะทำ on the job training ไม่เรียกว่ามักจะหรอกมันก็จะอยู่ในขั้นตอนกระบวนการทำอยู่แล้วก็จะโยนคู่มือเล่มหนาๆให้พนักงานไปอ่านคำถามคือคู่มือโดยส่วนใหญ่นะครับที่เป็น hand out ที่ส่งไปมันไม่ใช่เป็นเล่มเล็กๆส่วนใหญ่มันจะเป็นเล่มหนายิ่งถ้าเป็นในด้านงานวิศวกรรมเนี่ยเล่มใหญ่มากๆโดยส่วนใหญ่พนักงานไม่ค่อยอ่าน ดังนั้นเราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบกระบวนการเพื่อให้ง่าย ต่อการทำงานได้ง่ายขึ้นอาจจะทำเป็นคลิปวิดีโอเป็นเรื่องเป็น job job ที่เขาจะต้องรับผิดชอบถ่ายจากสถานการณ์จริงเห็นของจริงสถานที่จริงนะครับเหมือนเราทำ สามจี เลยเมื่อเขาเห็นของจริงที่ใกล้เคียง ก่อนที่เขาจะเริ่มทำงานเขาจะเห็นบรรยากาศการทำงานว่าเขาจะต้องเจออะไรรับเรื่องอะไรแล้วเวลาเขาไม่เข้าใจเขานึกภาพไม่ออกเมื่อเขาเห็นในคลิปวิดีโอปั๊บเขาจะเห็นภาพภาพนั้นออกต่อให้เขาไม่เข้าใจจริงๆเขาก็ยังมีคำถามที่มันเล็กกว่าที่เขาอ่านตัวหนังสือแล้วมันไม่เข้าใจในมุมกว้างแต่ไม่รู้ว่าจะไปถามใคร อันนี้เป็นการเตรียมตัว skill ของหัวหน้างาน หัวหน้างานหลายๆคนก็ต้องปรับนะครับอย่าอ้างว่า ไม่เคยทำอะไรก็ตามที่อยู่ในสถานการณ์ crisis อะไรก็ตามที่อยู่ในสถานการณ์วิกฤต ทุกคนได้เริ่มต้นกระบวนการใหม่เสมอเมื่อเราเริ่มต้นจากศูนย์เราก็จะเรียนรู้แก้ไขปรับปรุงมันไปเราลองผิดเพื่อเรียนถูกในทุกๆครั้งเพื่อพัฒนาผลงานผลการปฏิบัติงานของเรา ให้ดียิ่งขึ้น เราทุกคนสามารถปรับรูปแบบกระบวนการทำงานใหม่ๆได้ บางครั้งเราอาจจะต้องให้โอกาสตัวเองมากกว่าสร้างข้ออ้างให้กับตัวเองนี่คือสามเรื่องหลักครับที่หน่วยงานแรกอย่างหน่วยงานทรัพยากรบุคคลนะครับจะต้องลองไปคิดพิจารณาว่าหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ ในหน่วยงานของคุณคุณมี job อะไรที่สำคัญสำคัญแล้วสามารถ support ให้ทุกหน่วยงานสามารถเดินตาม target ขององค์กรได้ตามเป้าหมายในปีนี้แล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่าลืมนะครับคุณมีเพื่อนเป็นวิทยากรที่ปรึกษานักจิตวิทยาถ้ามีอะไรที่อยากจะให้ผมแบ่งปันคลิปดีๆรบกวน feedback ลงมาใต้คลิปนี้แล้วผมจะทำคลิปดีๆแบ่งปันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ